พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
สวัสดีเพื่อนๆ ถ้าคุณป่วยเราจะช่วยให้คุณหายดี ที่นี่คือโรงพยาบาลเบบี้ชาร์ค หา โอ้
คุณหมอช่วยเราด้วย
หา นี่มันปีศาจฮาโลวีนนี่นา พวกเขาน่ากลัว แต่เราต้องกล้าไว้ และช่วยกันรักษา
คนแรกคุณแวมไพร์เชิญเลยครับ
คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
กัดของแข็ง ฟันผมหัก โอ้
ท่าทางเขี้ยวของคุณคงหัก
ผมเคี้ยวไม่ได้เพราะมันเจ็บ ช่วยรักษาทีผมอยากดื่มเลือดได้อีก
ละเลือดเหรอ ผมจะรักษาให้นะ ผมจะเอ็กซเรย์เพื่อดูว่าเขี้ยวคุณหักเยอะหรือเปล่า เอาล่ะนะ โอ้ไม่เขี้ยวของคุณหักหมดเลยปล่อยไว้แบบนี้จะอันตรายนะ เพื่อนๆเราจะถอนเขี้ยวที่หักออกมา เรียบร้อย สุดท้ายเราจะใส่เขี้ยวใหม่เข้าไป
ผมเป็นแวมไพร์ที่น่ากลัว ขอเขี้ยวที่แหลมๆนะ
ว้าวเขี้ยวใหม่ของคุณดูดีมากเลย
แวมไพร์ดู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 คุณมีเขี้ยวดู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 คู่ใหม่แล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว คุณหมอพยาบาลอยากดื่มเลือดอุ่นๆกับผมสักแก้วไหมล่ะครับ
เราไม่เป็นไรครับ
<laughs>
คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ผมเต้นรำมากเกินไปหน่อย โอ้เป็นอะไรนะ
กระดูกคุณเริ่มไม่แข็งแรง
ผมนั้นอยากจะเต้นรำช่วยผมที
โอ้ไม่เรามีเคสฉุกเฉินไปที่ห้องพยาบาลกันเถอะ ตอนนี้เราจะเอากระดูกวางกลับเข้าที่เดิมทีละส่วน อันนี้คงเป็นกระดูกซี่โครง ใช่แล้วมันคือซี่โครง อันกลมๆคงเป็นกระดูกเชิงกราน ถูกต้อง เย้ส่วนหัวด้วยดีมาก เอาเท้าไปวางดีกว่า
คุณวางถูกที่ใช่ไหมหมอ
ตกใจหมดเลยนี่คือมือไม่ใช่เท้าผมวางผิดเอง มือต้องวางไว้ที่ปลายแขน ถ้าผมวางอันนี้ตรงเท้า สำเร็จ เย็ดเย็ดกระดูกเคลื่อนไหวได้แล้ว กระดูกนักเต้น
ดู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 
คุณกลับมา
ดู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 เหมือนเดิมแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว
ว้าวตอนนี้คุณก็ไปสนุกกับการเต้นได้แล้ว
วู้ฮู้ขอบคุณนะ
คนต่อไปครับ โอ้ มนุษย์หมาป่าเหรอ คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
โอ้ผมไปชนกับกิ่งไม้แหลม โอ้ยเจ็บอ้าว
ดูจะมีแผลบนหัวของคุณ
มันเจ็บมากเลยช่วยรักษาผมที เอา
โอ้ ใจเย็นๆก่อนนะคุณคงเจ็บมากรีบรักษากันเถอะ เราต้องตักหยักใยออกก่อน คุณคงเจ็บปวดมากนะครับผมจะทำความสะอาดแผลฆ่าเชื้อให้ก่อน เจ็บหน่อยนะครับ
เอา
เสร็จแล้ว คุณต้องเย็บ4 เข็มนะ อดทนไว้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว 1 2 3 4เย็บเสร็จอย่างสวยงาม ผมจะแปะพลาสเตอร์ให้ พอคุณแปะพลาสเตอร์ลงบนแผล ก็เสร็จเรียบร้อย เก่งมากครับคุณมนุษย์หมาป่า
มนุษย์หมาป่าดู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 ตอนนี้คุณดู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 ไม่ปวดแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะ
ยินดีครับ คนเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไง
ยาวิเศษฉันกระเด็นโดนนา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีตุ่มน้องบนหน้าของคุณ
ฉันเจ็บฉันเจ็บมันเจ็บจริงๆโอ้ยมันเจ็บ
คุณทนหน่อยนะครับผมจะตรวจดูก่อน
โอ้
เพื่อนๆเราจะกดหนองออก
โอ้ยโอ้ย
ขั้นแรกใช้ด้านปลายแหลมจิ้มเข้าไป
โอ้ย โอ้ย
เสร็จแล้วตอนนี้เราจะกดยาพิษที่อยู่ในตุ่มหนองออก 1 2
โอ้ย
เสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะทายาเพื่อไม่ให้เกิดรอยแผลเป็น ว้าวหน้าคุณปิ๊งเหมือนเดิมแล้ว
คุณแม่มดดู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 พวกตุ่มน้องดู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 ไม่มีแล้วดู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 เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณมากมากนะฉันจะให้ของขวัญเธอ ลูกตาค้างคาววิเศษ
ขอบคุณครับ
งั้นฉันไปแล้วนะ
<laughs> ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณหมอมาก
<laughs> วันนี้ช่างดีจริงๆต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไว้มาช่วยเพื่อนของเรากันอีกนะ บาย
สวัสดีเพื่อนๆลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ